Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการทิพย์พิมานกรีนวิลล์ โครงการตั้งอยู่ใกล้สถานที่อำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น บิ๊กซีบางใหญ่ เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีบางไผ่ โดยมีขนาดพื้นที่ สามสิบเจ็ด ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการทิพย์พิมานกรีนวิลล์ โดยเริ่มต้นจากหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์งามวงวาน ถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรัตนาธิเบศร์ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางกรวยไทรน้อย ขับต่อไปบนถนนบางกรวยไทรน้อยอีก สาม กิโลเมตร เมื่อถึงวงเวียนให้ใช้ทางออกสองไปยังถนนบางใหญ่บางคูรัด ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนบางใหญ่บางคูรัดประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนนทบุรี ให้ขับต่อไปในซอยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนนทบุรีอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการทิพย์พิมานกรีนวิว สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.